มาแล้วครับผมวันนี้นะฮะกับตู้ของลาปาสอะไรวะเดี๋ยว ตู้กิโยตินลาปาสอะไรวะกูหลอนอะไรตั้งแต่เช้าวะเนี่ย แม่งเอ้ยตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เข้าเกมมาแบบอย่างมั่นใจ นึกว่าตู้เข้าแล้วอ๋อจำวันผิด เบลอใช่ไหม เนี่ยมาแล้วนะฮะสำหรับตู้กิโยตินนะ น้องแห้งของเรา โอเค เดี๋ยววันนี้ เราจะมาเปิด กันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะมา ลาปา ยังไม่เลิก ยังไม่เลิกลาปานอีก เฮ้ย เอาจบเลยไหมเนี่ย สุดยอดว่ะทำไมช่วงนี้รู้สึกมาตัวเดียวโดดๆแล้วอยู่ตรงกลางเลยด้วยช่วงนี้รู้สึก
おじさん、ペロータはここにいますか？
มันเป็นวันของเรา
武装点検。
ในที่สุด
強くなりたい？
ฉันก็มีวันดีๆกับคนอื่นเขาบ้าง เอ๊ะ เตต้าเหรอ มึงอีกแล้ว
あなたが指揮する部隊で
วาย
アリアを歌ってあ。
เบื่อขี้หน้าเองแล้วอาเลีย ไปไหนก็ไป เฮ้ยเอาใหม่ดิหรือเป็นเพราะว่าเราไม่ได้นั้นไง เราไม่ได้ใช้สูตรไง นี่ เดี๋ยววันนี้นะจะมาพิสูจน์ศรัทธาพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์ของเจมาแต่งกันอีกครั้งนะฮะ เต้นตละลายโนซีโอ มาซึง เอาล่ะทุกคนเตรียมพร้อมนะ Enter กูจังหวะนี้แหละ ไปแล้ว Enter ตาเทนเป็น ยืโตโอ้โหเปลี่ยนสีไปแห้งกลังเลย มาแต่ง <laughs> เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ Enter กูเริ่มใจไม่ดีแล้วมาแต่งเอาดีๆนี่เดี๋ยวมันเสียความศักดิ์สิทธิ์ เดี๋ยวประชาชีไม่ศรัทธาในเรานะมาแต่ง เซเอลตาเทนไม่เฮ้ยเปลี่ยนสี ตัวที่สาม
強くなりたい？
มาแต่งดูซิว่าจะศักดิ์สิทธิ์จริงไหม
よろしくお願いいたします。
เฮ้ยเอลิเชียนมันต้องมาแล้วเปล่าวะ
勇者ギロチン・デメフィス
บอกแล้วคุณ
世界の意志に従い、
สารนี่ก็ศักดิ์สิทธิ์จริง
その呼びかけに応えん。
เงอ ไม่เชื่ออย่าลบหลีศาลนี่เขาศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะทุกคนนะ ถึงจะไม่
量産型だけ。
เข้าไม่เข้าเท้าอะไร ไม่เท่าคราวก่อนก็เถอะเง บอกแล้วเป็นไง ศาลเจ้าแม่มัดแตงศักดิ์สิทธิ์จริง เมื่อกี้ใจตกไปอยู่ตาตุ่มเลยกู โอ้ยอะไรวะเดี๋ยวมาเปิดกาชาตั้งแต่เช้าแล้วมันลิ้นเปี้ยสติสตังยังไม่ค่อยดีปกติกูก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วย ไง ทุกคนใครเปิดตามก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะฮะตัวนี้น้องเก่งนะน้องลาปาร์ตนี่ค่อนข้างเก่งเลยนะ ไปทุกคนเจอกันนะ Entertainment ไปละลาก่อน bye